สวัสดีค่ะ ก็กลับมารับคุณเข้าสู่ช่วงที่สองของดูดวงชมดาวนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงที่สอง ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ธันวาคมค่ะ คลิปที่แล้วนี่เราพูดกันไปถึงวัยที่สี่นะคะ วัยที่สี่ของชาวราศีพิจิกคลิปนี้เราขอเริ่มที่วัยที่ห้านะคะ พูดถึงวัยที่ห้านิดนึงค่ะ เนื่องจากว่ามีจุดบางจุดที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่นำมาคุยกันได้เผื่อจะมีประโยชน์นะคะ ชาวราศีพิจิกในวัยที่ห้าเนี่ยนะคะ มีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินค่ะ และอยู่ตรงเนี้ยถึงเจ็ดปีทีเดียว อยู่มาแล้วสี่ปีนะคะ เบาะเบาะสี่ปีค่ะ และจะอยู่ต่ออีกสามปีดาวมฤตยูตรงนี้เนี่ยเป็นดาวที่ให้ความหมายในเรื่องของปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เปลี่ยนแปลงแบบแบบไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว เขามาเพื่อเปลี่ยนแปลง ไปเรือนไหนก็เปลี่ยนเรือนนั้นนะคะ ของชาวราศีพิจิกวัยที่ห้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเรื่องการเงินนะคะ คุณจะมีความเปลี่ยนความความกวัดแกว่งแกว่งไกวนะคะ หวั่นไหวเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะจนลงนะคะ สำหรับคนที่ร่ำรวยมาตลอดนะคะ มีกินมีใช้มาตลอด ปีนี้อาจจะมาถึงปีที่คุณจนลงนะคะ หรือมีความเป็นไปได้ ถ้าหากว่าคุณที่ผ่านมาเนี่ยลำบากลำบน ปากกัดตีนถีบนะคะ หาเช้ากินค่ำ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้นะคะ เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละครั้ง ปีนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตของคุณอีกปีหนึ่งนะคะ อาจจะรวยขึ้นมาแบบไม่คาดฝันนะคะ แบบไม่ตั้งใจแบบไม่คิดเลยว่าจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะคะ เนื่องจากว่าดาวมฤตยูตัวนี้แหละค่ะ เป็นดาวที่คุมความหมายของคำว่าปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ไม่คาดฝัน ไม่คาดคิด เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูที่พื้นวาสนาของแต่ละคนนะว่าวาสนาของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในระดับไหน มีองค์เกณฑ์ไหมนะคะ มีองค์เกณฑ์อะไร มีอุดมเกณฑ์หรือเปล่า มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคใหญ่ไหมนะคะ มีพื้นดวงแน่นไหมนะคะ มีดาวตกอยู่ในเรือนเสียเยอะหรือเปล่า มีวิบากกรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆปีนี้เนี่ยดาวพฤหัสโคจรทับลัคนาชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีมากค่ะ ดีเลิศประเสริฐศรีมากเลยค่ะ นะคะ ปีนี้เรียกว่าคุณจะเฮง คุณจะรวย คุณจะสำเร็จ นะคะ แล้วคุณก็จะมั่งมีขึ้นมา อย่างที่ใจคุณปรารถนา นอกจากนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ในวัยที่ห้าเนี่ย ยังมีดาวราหู นะคะ ที่กำลังโคจรเข้าสู่เรือนที่สี่ของวัยนะคะ ก็คือเรือนพันธุ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คือเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ มีแนวโน้มว่าจะมีข้อพิพาท มี วิวาทะนะคะ มี เรื่องของมุมมองที่ไปด้วยกันไม่ได้ มีความคิดเห็นที่แตก แตกต่างขัดแย้ง นะคะ จนเป็นเหตุให้อาจจะเกิดความวุ่นวายนะคะ หรือ อาจจะเกิดความไม่สงบสุขนะคะ ในตำแหน่ง ในตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งพันธุของชาวราศีพิจิกในวัยที่ห้า คุณจะเจอเรื่องที่ทั้งเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจนะคะ จากความหมายแฝงของไพ่เนี่ย สำหรับวัยที่ห้านะคะ สำหรับวัยที่ห้า เอ่อ ก็ มีคำแนะนำว่า ให้พาตัวเองออกจากสถานการณ์นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ เหตุการณ์ที่มันจะบานปลายเป็นดีที่สุดนะคะ เพราะแนวโน้มที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหลัง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ในตำแหน่งครอบครัวนะคะ ราหูเข้าเรือนครอบครัว ซึ่งมีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนนะคะ และในจังหวะนั้นเนี่ย บางช่วงบางตอนก็จะเจอดาวอังคารอีก ค่ะ ราหูพุธอังคารเจอกันนะคะ วุ่นวายแน่นะคะ ทางออกที่ หน้าไพ่เขาแนะนำเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะจะหนักทั้งใจจะหนักทั้งกาย อันนี้หนักทั้งใจ อันนี้กายนะคะ ไพ่ใบบนเนี่ยคือ เป็นไพ่สิบไม้นะคะ เป็นเรื่องของการเหนื่อยกาย โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ชาวราศีกุมโดยภาพรวมเนี่ยมีเรื่องเหนื่อยกายอยู่แล้วค่ะ นะคะ มุ่งมั่นฟันฝ่า ขยันจริงจังจริงใจมากปีนี้ หาเงินอย่างเดียว มันต้องเหนื่อยกายอยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับคนวัยที่ห้าเนี่ย มันจะมีความเหนื่อยที่ มันเพิ่มมาจากการมากมากมากขึ้นจากคำว่าเหนื่อยเหนื่อยจากงานนะคะ หรือเหนื่อยกาย นั่นคือเหนื่อยใจ นะคะ ทำงานคู่กันเลยค่ะ ตำแหน่งเขานะคะ ก็วิธีที่ไพ่บอกนะคะ ที่แนะนำเนี่ยก็คือต้อง น่าจะปลีกตัวนะคะ ห้าดาบเนี่ย ในตำแหน่งเนี้ยเขาบอกให้เราปลีกตัวออกมา ถ้ามันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่เกิดก็ถือว่าดีไป นี่ถ้ามันเกิด นะคะ แนวโน้มมันมีแค่แนวโน้มค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไพ่นะคะ หรือว่าจะเป็นดวงดาวนะคะ เขาก็บอกถึงสถานการณ์แนวโน้มความเป็นไป ได้หรือความน่าจะเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดนะคะ ก็ถ้าหากว่ามีสถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเนี่ย ก็มีวิธีเดียวอะค่ะ ต้องมีสติ ต้องระงับอารมณ์ แล้วก็พาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นจบ ค่ะ แต่มันอาจจะไม่จบก็ได้นะคะ ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าชาวราศีพิจิกเอาเรื่องเงินมาเป็นตัวตั้ง นะคะ นะคะ คือ ปีนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดที่ทำเนี่ย เพื่อเงินล้วนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่า ถ้า มันมุ่งไปที่เงิน มุ่งไปที่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวเนี่ย เอ่อมันก็อาจจะนำมาซึ่ง อะไรหลายๆอย่างที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เช่นความบาดหมาง นะคะ ในครอบครัวนะคะ ความไม่ลงรอย หรือว่าความไม่เข้าใจกัน หรือเอ่อความเห็นแก่ตัว ของใครคนใดคนหนึ่ง นะคะ ที่มัน มามีเหตุมาจากการเอาเงินเป็นตัวตั้งนะคะ เอ่อ ราศีพิจิกที่ ครอบครัวเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือมีคู่ครองหุ้นส่วน คนรักนะคะ คู่สัญญานะคะ ในเชิงธุรกิจ หรือคนพิจิกในกลุ่มของเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะ มีปัญหามี ภาพเหตุการณ์อย่างที่ไพ่เขาบอกเลยค่ะนะคะ ถ้า ถ้าเอาตัวเงินเป็นตัวตั้งมันก็อาจจะกระทบถึงธุรกิจ ได้ด้วยรวมไปถึงสัมพันธภาพนะคะ สัมพันธภาพทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งคู่ครองคู่รักหุ้นส่วนนะคะ เพื่อนฝูงคู่สัญญานะคะ ดังนั้นเนี่ย ต้องเจรจากันดีๆ เพราะมีแนวโน้มว่าจะเจรจากันไม่ดีเนื่องจากว่าราดาวราหูกำลังจะโคจรเข้าเรือนคำพูดเรือนเอกสารเรือนความคิด นะคะ พุธกับ เรือนของดาวพุธนะคะ ซึ่งพุธกับราหูเนี่ยเขาไม่ถูกกันมาแต่ ไหนแต่ไรมาแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้ว่าเจอกันก็ไม่ได้นะคะ เจอกันเป็นแบบงึมงึมใส่กันเนี่ยค่ะ ก็ต้องระวังค่ะ ใน ในความหมายแฝงเนี่ย มันก็อาจจะ เป็นแค่ความหมายแฝงนะคะแล้วแต่ว่า นักพยากรณ์ท่านใดจะตีความออกไปในแนวไหนทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักพยากรณ์ท่านนั้นๆนะคะแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ในการ อ่านความหมายแฝงจากไพ่เนี่ย ไม่เหมือนกันแต่อยู่บนพื้นฐานเดียวกันนะคะแล้วก็ หลักๆเนี่ยเราก็ต้องมองที่ดวงดาวนะคะที่โคจรอยู่ใน ราศีจักรนะคะดาวใหญ่ๆอย่างพฤหัสเสาร์ราหูนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย ส่วนดีก็มาจากดาวพฤหัสนะคะส่วนเสียก็มาจากดาวเสาร์ แล้วก็ราหู ในขณะเดียวกันส่วนดีก็มาจากราหูและเสาร์เช่นเดียวกันเพราะว่าเสาร์กับราหูเนี่ย จะจรมาเจอกันมาเล็งกันนะคะในตำแหน่งการเงินของคุณ นะคะก็แน่นอนค่ะว่าปีนี้ ชีวิตของชาวราศีพิจิกก็ยังวงวนเวียนอยู่กับเรื่องการเงินการทองอะค่ะอย่างที่ อย่างที่ ไพ่บอกอะค่ะอย่างที่เปิดไพ่ขึ้นมาได้เนี่ยค่ะก็ มันเป็นเรื่องของเงินล้วนๆเลยค่ะการเงินการทองการลงทุนนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญาการลงแรงลงสมองนะคะความมุ่งมั่นที่จะทำแต่งาน งานงานงานที่มีผลตอบแทนออกมาเป็นตัวเงินเงินเงินแล้วก็เงินนะคะ มีตัวมีผลตอบแทนออกมาเป็นเรื่องของผลประโยชน์อย่างเดียวเป็นที่ตั้งปีนี้นะคะจะมีแต่ภาพของผลประโยชน์มีแต่ภาพของการเงินนะคะเต็มไปหมดเลย ก็ เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดูซิเรามาติดตามดูซิว่ามันจะมีความเป็นไปได้สักแค่ไหนแนวโน้มนะคะจากการที่เรา มาตีความหมายกันในวันนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกคะ ปีนี้เนี่ยก็ อย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ต้นทางนะคะว่าคุณมีทั้งโอกาส คุณมีทั้งความพร้อม คุณมีทั้งศักยภาพในการที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ นะคะ มีโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะมีช่องทางในการทำงานทำเงิน นะคะถ้าคุณลงมือทำอย่างจริงจังและมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะคะความมุ่งมั่นความจริงจังมันฉายให้เห็นตลอดทั้งปีเลย นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนนะคะ คุณโดยเฉพาะคนที่ เก่งในเรื่องการค้าขายปีนี้ก็จะเด่นเด่นมากเลยนะคะเรื่องของการค้า เรื่องของการลงทุน เพราะว่าคุณมีโชคในเรื่องของการลงทุน นะคะมีโชคในเรื่องของ การเงินนะคะการเงินการลงทุนแล้วก็มีโชคในเรื่องของโอกาส นะคะ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ มีทั้ง โอกาสมีทั้งโชคดีและมีทั้งปัญหานะคะเนื่องจากว่า โชคดีมาจากพฤหัสปัญหามาจากดาวเสาร์นะคะ แล้วก็เรื่อง เรื่องที่มันบั่นทอนอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็สัมพันธภาพก็คือมาจากราหู นะคะ ต้องระวังนะ อันนี้คือ เอ่อภาพรวมนะคะ ภาพรวมสำหรับคนที่ เอ่อ มองดูแล้วเนี่ย ยังไม่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยว่าจะมีทิศทางใดเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะแต่ละคนเนี่ยมีดวงดาว ไม่เหมือนกัน ดวงดาวดวงเดียวกัน แต่ว่าโคจรต่างตำแหน่งกัน นะคะ แล้วก็พื้นดวงพื้นวาสนา แตกต่างกัน อันนี้มีผลอย่างมากๆนะคะ ก็อยากจะเรียนให้เข้าใจ บางคนก็บอกว่าทำไม ในคลิปบอกว่าจะมีโชคจะมีโอกาส แต่จริงๆแล้วเนี่ย ยังหาไม่ได้เลยสักโอกาสเดียวอะไรเงี้ย อันนั้นก็อาจจะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ที่การผูกดวงวางลัคนากันใหม่เลย นะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะที่ ผูกดวงออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันก็ไม่ตรงกับ ราศีที่เราเข้าใจว่าเป็นของเรานะคะ อาจจะเคลื่อนไปหนึ่งราศีนะคะ ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนหนึ่งราศีอะค่ะ อยู่ที่การผูกดวงนะคะ ลองดูลองผูกดวงกันใหม่ นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิก ในปีนี้ก็มีแต่เรื่องของเงินทองลาภผลผลประโยชน์นะคะ เรื่องของความ มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะคะ มีโอกาสทางการเงินสูง นะคะ แต่ที่มองข้ามไม่ได้เลย ก็คือ ชาวราศีกันค่ะ ชาวราศี ชาวราศีพิจิกค่ะ ขออภัย จะหลงไปชาวราศีกันได้ยังไง ชาวราศีพิจิกค่ะ นะคะ โอกาสที่คุณกำลังได้รับอยู่ในเวลานี้เนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสทอง เพียงแต่ว่าคุณต้องบริหารจัดการกับมันดีๆค่ะ นะคะ เอ่อ ถ้าหากว่าบริหารจัดการไม่ดีแล้ว สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของ เอ่อ ความ ความเดือดร้อนใน ในภาพลักษณ์นะคะ ภาพลักษณ์ของเราอาจจะกลายเป็นคน เป็นคนที่ เอ่อ มุ่งมั่นเกินไปนะคะ หรือว่าเอาจริงเอาจังเกินไป หรือว่า อาจจะถูกมองในลักษณะที่ เด็ดขาดเกินไป พูดคำไหนคำนั้นมากเกินไป นะคะ คือ ตรงเกินไปนะคะ คือต้องผ่อนบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิก นะคะ ในปีนี้คงจะต้องผ่อน ผ่อนบ้างนะคะ ความหมายที่ไพ่เขากำลังบอกเราในเวลานี้เนี่ย ก็อาจจะบอกได้ว่า บอก อาจจะตีความหมายสั้นๆง่ายๆได้ว่า บางครั้งเนี่ย คนเราอะใช้พระเดชอย่างเดียวไม่ได้นะคะ มันต้องใช้พระคุณ ด้วยนะคะ ต้องมีทั้งพระเดช มีทั้งพระคุณนะคะ มีทั้ง ความเด็ดขาด มีทั้งความเมตตากรุณา มีน้ำใจนะคะ นะคะ มี มีความเข้าอกเข้าใจกัน นะคะ มีการให้ มีการรับ การที่จะให้ใครเนี่ยเขาฟังเราฝ่ายเดียวอ่ะ มันก็ไม่ได้นะคะ ไพ่ในตำแหน่งเนี้ย บอกเป็นในๆค่ะว่าเราต้องรู้จักที่จะรับฟังคนอื่นเขาบ้าง นะคะ อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็คงจะไม่ได้ อะไรที่ยอมได้ยอมนะคะ อะไรที่ต้องยึดถือเป็นคำมั่นสัญญาก็เป็นไปตามนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้ภาพที่มันดูว่าสมบูรณ์ มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่ามีหมดเลย ครบหมด ครบถ้วนขบวนความ แต่มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ นะคะ ในที่สุดสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็อาจจะมาถึง จุดที่ว่า รู้อย่างเงี้ยไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณอย่างนั้น ก็เป็นแนวทางค่ะ เล็กๆ เล็กๆนะคะ เล็กๆสำหรับชาวราศีพิจิก นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เดินไปบนเส้นทางที่วางไว้อย่างระมัดระวังนะคะ อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย อย่างมีแผนการ อย่างมีกลยุทธ์ นะคะ แล้วก็อย่างมีน้ำ อย่างมีน้ำจิตน้ำใจให้แก่กันและกันนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขา มี มีคุณมีโทษนะคะ กับงานของเราโดยตรง นั่นก็คือหุ้นส่วน นะคะ คำว่าหุ้นส่วนเนี่ยบางที บางที มันก็ไม่ใช่ในรูปแบบของเงินทองอย่างเดียวนะคะ หุ้นส่วนในที่นี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็น เหมือน เอ่อสัญญาใจกันก็ได้นะคะ หรือจะเป็นการลงแรงก็ได้ นอกจากการลงเงิน หรือจะเป็นหุ้นส่วนทางความคิดก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหุ้นส่วนในทางที่ เอ่อเป็นคนจุดประกาย โอกาส หยิบยื่นโอกาสดีๆให้เราก็ได้นะคะ ทุกคนใน ใน ความหมายที่บอกมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนชีวิตเราทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่จะยึดเอาตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันก็ได้ แต่มันจะไม่ได้กับทุกคนและทุกสถานการณ์นะคะ ได้เป็นบางสถานการณ์เท่านั้นนะคะ แต่การที่เรารู้ รู้ที่จะ เอาชนะ อะไรล่ะ เอาชนะโชคชะตานะคะอย่าง แนวทางของไพ่บอกมาว่า พยายามลดความเป็นตัวตนของตัวเองลงนิดนึงนะคะใช้พระเดชมั่งอย่าใช้ใช้พระคุณบ้างใช้พระเดชบ้างสลับกันไปอย่ามีแต่พระเดช นะคะนี่แนวทางของไพ่เขาออกมาแบบนี้เนี่ย เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะอยู่ที่เรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราล้วนๆเลยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะคลิปนี้ก็ คงจะ สั้น นิดหนึ่งเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วยาวมากนะคะคลิปนี้ก็เลยเหลือนิดหน่อยนะคะเหลือไม่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นบทสรุปให้แล้วกันว่าชาวราศีพิจิก ต้องระวังในทุกๆเรื่องเลยต่อให้คุณมีโชคทางการเงินต่อให้คุณมีโอกาสทางการงานนะคะมีผู้ร่วมทุนมีคนร่วมหุ้นมีที่ปรึกษาที่ดีแต่ถ้าหากว่ามุมมองความคิดแล้วการวางตัวด้วยนะคะของเราออกไปแนวทางออกไปในแนวทางที่ เป็นภัยกับตัวเองเนี่ย มันก็ มันก็คงต้องหยุดแล้วหันมาพิจารณากันใหม่นะคะความหมายจากไพ่ทุกๆใบนะคะ ก็สามารถจะเอามาตีความหมายได้รวมๆในลักษณะเช่นนี้ค่ะอาจจะไม่ได้อ่านให้ทุกใบเลยนะคะทั้งสิบสองเรือนสิบสองภพเพียงแต่ว่าไพ่บางใบเนี่ยก็เห็นชัดนะคะบางใบก็จะเบาบางนะคะเบาบางใบไหนเบาบางแล้วก็จะ ข้ามไปบ้างก็ได้นะไม่มีปัญหาค่ะส่วนใบไหนที่ ค่อนข้างจะชัดเจนในความหมายนะคะแล้วไปตรงไปลิงก์ กับดวงดาวในระบบราศีจากอย่างชัดแจ้งเนี่ย ก็คงจะต้องเจาะไปที่ตรงนั้นมากหน่อยนะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะราศีพิจิกปีนี้ ถือว่าดีมากนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่มีคำถามอะไรอยากจะถามหรือมีอะไรอยากจะคุยนี่ก็ ส่งข้อความไว้ได้นะคะว่างจากงานว่างจากภารกิจอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็คงจะได้กลับมาคุยกันต่อนะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กัน สำหรับวันนี้คลิปที่สองของชาวราศีพิจิกนะคะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะเป็นคลิปรายปีคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนค่ะกลับมาเจอกันใหม่ในราศีต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ